หลังจากที่เรากลับจากภูเขาหญ้านะครับเดี๋ยวเราจะไต่ถนน เพชรเกษมนี้ขึ้นไปถึงน้ำตกบุญญาบาลนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่านเมืองระนองไปนะเดี๋ยวไปเข้าทางอีกทางหนึ่งเดี๋ยวแวะเข้าลัดเข้าบ้านเลยนะครับตอนนี้เราออกจากภูเขาหญ้ามาใกล้จะถึงเมืองระนองแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปลองดูที่น้ำตกบุญญาบาลนะตรงเขานะเพราะว่าเราไม่ไปฝั่งนั้นประมาณปีหนึ่งแล้วนะ ปีกว่าแล้วนะที่เราไม่ได้วิ่งไปฝั่งนั้นนะเขาทำถนนใหม่นะครับช่วงถนนเพชรเกษมช่วงน้ำตกบุญญาบาลนะครับยมบนตรงบนเขาอะนะ เดี๋ยวเราจะ ขับไปดูนะไหนๆก็ออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปทางนั้นดูนะผ่านเมืองระนองขึ้นไปนะครับตอนนี้เวลา 11:30 น.นะครับถือว่าอากาศดีนะไม่ร้อนนะขนาดตอนเที่ยงๆนะครับ เพราะว่า ฝนมันมืดๆนะมันมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันนะวันนี้นะครับน่าจะเหมาะแก่การขับรถนะแถวนี้โล่งไปหมดแล้วนะเมื่อก่อนมันจะเป็น บ้านเป็นอะไรสักอย่างนะเป็นห้องแถวอะไรนะตอนนี้โล่งไปหมดแล้วนะผมมาอยู่ระนองหลายปีนะครับเมื่อก่อนไม่มีที่โล่งอย่างนี้นะตอนนี้ก็จัดการหมดแล้วนะครับก็ตรงนี้เป็นแยก โรงแรมระนองการ์เด้นนะครับตรงก็ไฟเขียวพอดีนะก็ระนองต้องระวังนะครับเหมือนน้ำอย่างนี้นะ ถ้าเราเปิดคันเร่งแรงๆเรารถอาจจะสะบัดได้นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้ำคาวปลาหรือเปล่านะเปียกๆอยู่นะก็ตรงนี้ ผ่านหน้า ผ่านแบบเส้นหลักของระนองนะครับ ตรงนี้คือถนนเพชรเกษมนะครับ ด้านขวาเป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนพิชัยนะโรงเรียนประจำจังหวัดเขานะครับ นานแล้วนะไม่ได้ออกมาขับเล่นแถวนี้นะผมปกติคือ ถามว่าไปธุระไหมไม่เลยนะขับรถเล่นอย่างเดียวนะครับเพราะว่า ถ้าให้ออกไปธุระคือมันก็ไม่ได้ไปทั้งเดือนนะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ค่อยออกไปไหนนะ ไฟเขียวพอดีนะ เดี๋ยวเราจะรีบนิดนึงนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราซัดตามรถ6 ล้อไปนะ ก็กลัวอาการสะบัดนะครับ ไฟเหลืองพอดีเลย ก็กลัวนะครับเพราะว่ากลัวว่าเขาจะลัดออกมานะตรงนี้ถนนทำไมหมดแล้วนะ รู้สึกเมื่อก่อนไม่ถนนไม่ได้มาอย่างนี้นะ ตอนนี้ถนนดีหมดเลยนะถนนเพชรเกษมนะครับ ก็จริงๆไปภูเก็ตอะไรนะวิ่งทางนี้สบายเหมือนกันนะแต่ว่าโค้งมันจะเยอะหน่อยแถว กระบุรีแถวโน้นนะครับ มันก็โค้งเยอะทั่วนะครับ แต่ว่าถ้าวิ่งทางชุมพรสุราษฎร์มันจะสี่เลนมันจะตรงนะครับสาย41นะ สายเพชรเกษมมันจะโค้งเยอะเพราะว่ามันเป็นถนนเก่านะถนนมันมีมานานแล้วตั้งแต่เมื่อก่อนนะ พอทำถนนใหม่มันก็ยังโค้งอยู่นะ ก็ตรงนี้ก็ทำถนนใหม่แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวข้างหน้ามันจะแยกเป็นทางคู่ขนานนะครับ ตรงนี้บ่อน้ำร้อนนะครับแล้วก็มันจะลัดใต้สะพานได้นะแต่ว่าผมจะไม่ลัดลงใต้สะพานละกันเดี๋ยวเราจะวิ่งผ่านไปเลยนะ ตรงนี้ครับช้าๆนิดนึงนะครับ ก็ เป็นถนนใหม่นะวันก่อนเขารถมอเตอร์ครอส รถวิบากครับมาแข่งผมไม่ได้มาดูนะวันอาทิตย์วันนั้นเสียดายมากเลย เขาจะมาแข่งกันตรงนี้นะป้ายยังมีเต็นท์อยู่เลย ก็ถนนมอเตอร์ครอสนะตรงนี้นะเขาทำ แต่วันนี้ไม่ได้แข่งได้นะถ้ามาช่วงนี้ฝุ่นดินเยอะโคลนนะครับ โคลนเยอะมากเดี๋ยวเราจะวิ่งไต่ไปริมเขาโน่นนะครับก็เข้ามาหลังน่าจะหลังเขาลูกนี้นะเดี๋ยวเราจะกลับมาทางนั้นนะครับ ก็ไหนๆก็ออกมาแล้วนะวันนี้ก็โอ้หลายกิโลอยู่นะวิ่งวันนี้ก็ตรงนี้เป็นทางคู่ขนานนะครับ หน้าปั๊มปตท.ระนองกับ บิ๊กซีนะครับตรงห้างนะก็เป็นคู่ขนานสามารถวิ่งคู่ได้แต่ว่าผมไม่เข้าไปดีกว่านะเราเติมน้ำมันมาแล้วนะตอนนี้รถผมก็ 56,600 กิโลแล้วนะใกล้จะ 70,000 แล้วนะรถวิ่งไปเยอะเหมือนกันนะ ก็ทางคู่ขนานก็ดีหน่อยนะมันไม่วุ่นวายกับสายนอกนะสายนอกสายในนะครับ ก็มันจะคล้ายๆกับแถวภาคกลางแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะวิ่งเส้นนี้ขึ้นไปนะลุยไปเขาฝั่งนู้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดู น้ำตกปุญญาบาลนะ ว่ามันขนาดไหนแล้วนะว่ามันแบบว่ามันก็สร้างกันใกล้จะเสร็จอะไรยังไงแล้วนะทำความเร็วด่าเดิมนิดนึงนะจากออกมานะว่ารถมันได้วอร์มเครื่องนะน้ำมันเครื่องมันได้ร้อนแล้วนะครับก็เดี๋ยวประมาณไม่เกิน80นะครับขับนะไม่ขับเร็วมากเหมือนกันเพราะว่า อันตรายนะครับถนนใหญ่ก็จริงแต่ว่าบางทีรถออกจากซอยอะไรอย่างนี้นะก็ save ตัวเองไว้ก่อนนะครับหมวกกันน็อกนะสำคัญนะครับหมวกกันน็อกถุงมือนะผมจะใส่ตลอดหลังๆนะครับแล้วก็ถ้าเดินทางออกต่างจังหวัดก็เอาเสื้อกาดเอากางเกงกาดไปนะรองเท้าผ้าใบนะครับเพราะว่า คือเรา save ไว้ก่อนเผื่อเกิดอะไรขึ้นนะ ข้างหน้าวิวสวยนะครับเป็นเหมือนหมอกเหมือนเมฆ ปะกับเขานะครับที่มันเป็นเสาส่งสัญญาณนะครับ ก็เสาส่งสัญญาณไม่ทันได้ขึ้นไปนะเพื่อนมาเสียซะก่อนนะครับเขาจริงๆแล้วเหมือนกับว่าจะ เขาก็เคยคุยนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้จะไปนะครับ ก็เลยถามเขาไม่ได้แล้วนะเสียไปแล้วนะก็ฝั่งนี้ผมก็จะมาบ่อยนะเมื่อก่อนจ่ายผมจ่ายอันนั้นไม่เป็นนะครับจ่ายค่าไฟผ่านเน็ตไม่เป็นนะ หลังๆผมจ่ายผ่านเน็ตหมดค่าไฟค่าน้ำค่าเน็ตอะไรนะครับก็เลย รู้สึกว่าสะดวกขึ้นเยอะนะแล้วก็เราไม่ต้องขับรถไกลนะเมื่อก่อนต้องขับรถไปจ่ายค่าไฟถึงบางนอนนะครับก็ไกลอยู่นะก็ถนนใหม่หมดแล้วนะโอ้นานๆออกมาขับรถสบายเลยนะครับอากาศดีนะแต่ว่าผมออกมาช่วง เที่ยงนะ ช่วงเที่ยงไม่ค่อยมีรถนะครับก็ขับสบายเราก็แบบไม่ หลังๆผมชอบเที่ยวแบบ ไม่วุ่นวายกับคนอื่นนะคือเราไม่ต้องแบบว่า ไปวุ่นวายกับคนอื่นนะพอเราเที่ยวกับวุ่นวายกับคนอื่นมันจะลำบากนะครับก็เลยแบบคนเยอะนะก็เลยด้วยโควิดด้วยอะไรด้วยนะครับผมไม่ชอบรถเยอะด้วย ครับหลายๆคือความเสี่ยงมันเยอะกว่านะ ถามว่ามันเสี่ยงเยอะไหมมันก็เสี่ยงเหมือนกันแต่ว่ารถเยอะมันมีความเสี่ยงที่เราขับดีไม่ชนคนอื่นแต่คนอื่นอาจชนเราได้นะ ก็เลยแบบว่ารถเยอะๆไม่ดีกว่านะไม่ค่อยออกมาขับรถเยอะๆก็ขับคนเดียวเรื่อยๆของเราดีกว่าเดี๋ยวไปหาไอติมกินนะไม่รู้เขาขายหรือเปล่าที่น้ำตกปุญญาบาลนะครับก็ระนองก็ค่อนข้างไกลนะเหมือนผมขับวันนี้ผมว่าน่าจะประมาณ50กิโลได้นะเป็นอย่างน้อยนะ เพราะไปกับภูเขาหญ้าก็20แล้วอ่ะก็ถนนทำไมนะโอ้โหวิวสวยมากตรงนี้ มองเห็นถึงยอดเขานะครับเป็นเสาส่งสัญญาณนะครับไม่เคยขึ้นไปเหมือนกันนะผมว่านะอาทิตย์2อาทิตย์ให้ได้ขับรถเล่นสักครั้งหนึ่งนะผมว่ามันจะ ดูมีความสุขมากนะครับกับเหตุที่จะมาอยู่ระนองผมก็มาอยู่เพราะเหตุนี้นะผมอยากมา อยู่กับ ธรรมชาติป่าเขานะโอ้โหเห็นไหมเมื่อกี้ถ้าเกิดเรามาเร็วนะมันก็เสี่ยงนะครับคือรถก็ออกจากซอยนะ ออกจากซอยบางทีเขาก็มองแล้วเขาอาจจะเห็นว่าเรามาไกลอะไรเงี้ยเรามาอยู่ไกลอะไรเงี้ยแต่เราก็ตกใจนะครับก็เนี่ยมาจ่ายค่าไฟแถวนี้นะเมื่อก่อนตรงไหนแล้วนะ น่าจะเลยแล้วนะก็เดี๋ยวจะขึ้นน้ำตกปุญญาบาลกันนะครับก็เราจะขับไป รถก็ไม่ได้ล้างนะฝุ่นเคลอะไปหมดนะครับไม่น่าจะตกนะตอนเช้านี้นะแต่มันจะคลึ้มอยู่อย่างนี้นะมันไม่มีแดดนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าอีกทางหนึ่งนะเข้าบ้านนะครับขับเรื่อยๆนะ save น้ำมันด้วยนะครับ โอ้โหไก่ย่างน่ากินมากเลยไม่ค่อยแวะซื้อของนะมันพายากนะครับก็เลยผมไม่ค่อยซื้อของนะเวลาขับเดินทางไกลๆนะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าของฝากก็แต่ว่าถ้ามีกล่องท้ายก็ซื้อบ้างนะของฝากไปฝากที่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเดินทางคนเดียวอย่างเงี้ยไม่ค่อยซื้อนะ เพราะว่ามันพายากนะมันไม่มี รถมันไม่มีที่เก็บของนะครับใส่ใต้เบาะก็ไม่ได้นะก็เลยไม่ต้องซื้อแล้วกันตรงนี้เป็นปั๊มเอสโซไปแล้วนะเมื่อก่อนเป็นปั๊มเชลนะ รอยฝนตกผ่านไปนะเมื่อกี้นะครับ ฝนตกพื้นยังเปียกอยู่นะครับ นี่นะครับระนองมันต้อง feel อย่างนี้นะครับ แบบชื้นๆเปียกๆนะแล้วก็ภูเขาสวยๆนะเดี๋ยวเราจะไปทางหลังเขานี้นะ รู้สึกเขาเรียกว่าเขานางหงส์นะตรงนี้นะครับ ตรงเขานะครับตรงนั้นนะ ก็ เปียกอีกแล้วนะครับก็ทางเปียกนะฝนลงเมื่อกี้เองนะ ก็ยางที่ระนองยางรถเราก็ต้องเลือกยางที่มันสามารถลุยน้ำได้ดีด้วยนะ เพราะว่าฝนมันตกเยอะกว่านะเราก็ต้องหายางที่มันแบบว่าลุยน้ำ แล้วก็อุปกรณ์สิ้นเปลืองเป็นโซ่เป็นสเตอร์แล้วก็ผ้าเบรกนะ จะกินเร็วมากที่ระนองนะ เพราะว่ามันโดนน้ำอยู่ตลอดนะพอมันเปียกน้ำใช่ไหมมันก็แบบว่ามันเหมือนเราลับมีดนะครับ ดู feel รถฝั่งโน้นนะครับ วิ่งกันแบบว่าลุยฝนแบบมันเป็นละอองน้ำสวยนะผมชอบนะครับ จากตอนนี้กำลังจะเข้าเขตป่าเขตเขาแล้วนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าฝนยังลงเม็ดอยู่นะ ไม่รู้จะโดนกล้องหรือเปล่านะไม่ได้เอาตัวกันฝนกล้องมาด้วยนะก็ไม่ได้เอาทุกที่นะลืมนะครับก็ไม่น่าจะลงเยอะนะมันเป็นละอองนะครับถ้าพูดถึงมันไม่ใช่ฝนหรอก มันเป็นละอองนะแต่ลงเป็นเม็ดเลยนะครับ เป็นละอองที่มันความชื้นมันดูดมานะพามาดูนะตรงนี้นะครับก็เขากำลังทำถนนอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะเลอะเทอะเละเทะขนาดไหนนะแต่ไหนๆก็มาแล้วนะลองดูนะครับ ตรงนี้ทางขึ้นน้ำตกปุญญาบาลนะทางขึ้นเขานะครับมันก็จะผ่าน เขาไปนะไม่รู้ดินสไลด์หรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะตรงนี้ฝนตกด้วยนะเมื่อกี้ดูนะครับรถ ละอองน้ำขึ้นจากล้อรถนะเดี๋ยวจะต้องเช็ดกล้องบ่อยๆนะจะได้ภาพชัดหน่อยนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังจะแบ่งเลนนะตอนนี้เขาทำทางแบ่งเลนกันอยู่นะ ขอให้ไม่มีโคลนแล้วกันนะ ดูนะครับน้ำละอองมาจากล้อรถนะขึ้นมา ถ้าไม่มีโคลนถือว่าดีนะน้ำก็ยังไหลอยู่นะแล้วก็ละอองน้ำเยอะมากเลยนะรถเปียกเลยนะคนก็เปียกนะครับคนก็เปียกนะดูเขาเจาะถนนเข้าไปนะ ดูว่าเจาะถนนนะครับก็ ตอนนี้รถย้ายมาวิ่งเลนซ้ายทั้งหมดนะทั้งไปทั้งกลับนะครับเลนขวาเป็นการทำถนนอยู่นะ ก็สะพาน ตรงนี้ โอ้ทำมาหลายปีแล้วนะแถวนี้นะครับยังไม่เสร็จนะ ก็โอ้โหน้ำสกปรกนะ เริ่มเห็นแดดนะแต่ว่าฝนก็ยังลงนะโอ้โหวิวสวยนะครับแถวนี้นะแต่ว่ากลางคืนไม่น่าขับเลยโอ้โหบ้านบรรยากาศดีมากครับตรงนี้โอ้โหทำทางลงดีเลยนะ เขาทำทางลงบ้านเขาดูนะครับโอ้โห ป้ายรถวิ่งสวนทางกันนะตรงนี้นะครับก็คือทางดีแล้วนะเป็นถนนดำถนน คอนกรีต ลาดยางแล้วนะแต่ว่าก็ ยัง วิ่งเลนเดียวกันอยู่นะ ต้องระวังนะหลุมเยอะนะครับดูก็เจาะถนนนะผมก็ส่งวิวไปด้วยนะ นานๆมานะแถวนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากวิ่งถนนอย่างนี้ก็วกไปทางอีกทางหนึ่งที่ผมกำลังจะกลับเนี่ยได้นะครับก็อีกทางหนึ่ง โอ้มีน้ำตกริมด้วยนะริมเขานะมันลงมาน้ำตกนะ โอ้ ผ่านไปเขาไปหนึ่งลูกก็ตรงนี้นะครับผ่านเขาไปนะ กลัวลื่นนะครับแต่ว่าดูทางเป็นขรุขระขรุขระนะครับ เขาก็ทำไว้อย่าให้รถมันลื่นมากนะเอาผมก็ลืมเปลี่ยนเกียร์นะว่าทำไมรถถึงแปลกๆนะ ก็ทางนี้ก็ไปอำเภอกระบุรีนะครับจังหวัดระนองนะครับก็ไปชุมพรทางนี้นะกระบุรีชุมพรนะครับ โอ้ โอ้เขาก็ขี่เร็วมากเลยนะครับ BM นะตรงนี้เมื่อก่อนเป็นฝุ่นเยอะมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้ลุ้นย้ายมันเป็นดินแดงก็พอนะผมจะขับช้าๆนะครับเพราะว่า ถ้าเราขับช้าเนี่ยเราหลบหลุมง่ายนะ เหมือนว่าจะเปียกนะล้อเปียก โคลนนะครับ เปียกไม่ใช่เปียกโคลนที่เปียกน้ำนะครับก็ติดล้อติดรถนะ รถเปียกอะไร ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ล้างมานานแล้วนะตอนนี้ก็เข้าไปอีกหนึ่งเขาเลยนะ ดูหลุมนะเราก็ต้องเบรกดีๆเบรกก็ไม่ค่อยอยู่เลยนะไม่ได้เบรกมานานนะครับรถผมนะ ไม่ค่อยได้ขับเลยช่วงนี้นะจอดมาเป็นเดือนแล้วนะครับ ก็เป็นถนน4 เลนแล้วนะแต่ยังไม่เสร็จทีนะ วิ่งอยู่เลนเดียวนะครับ ก็ตรงนี้เป็นมันจะมีร้านกาแฟอยู่นะผมเคยมาแวะกินนะแต่ว่าวันนี้ไม่น่าแวะนะฝนเปียกๆมันแฉะๆนะไม่น่าจะมีดินแดงแล้วนะ ตอนนี้สะพานโอ้โหสุดยอดเลยครับตรงนี้สะพานมันอยู่ทางโค้งพอดีนะนี่นะครับดูนะ สะพานอยู่ทางโค้งก็ต้องทำสะพานให้โค้งนะครับโค้งตามถนนนะถนนโค้งตรงนี้เป็นห้วยเป็นคลองนะครับ ก็รถวิ่ง2เลนด้วยนะวิ่งสวนกัน โอ้ตรงนี้วิวสวยเลยครับ ผมเห็นอะไรเอ่ยขาวๆอยู่บนยอดไม้นกมั้ง มีรถตามหลังมานะ กลัวกลัวมันจะชนท้ายเรานะ ดินแดงก็หลบไม่พ้นนะเจอบ้างนะครับเพราะว่ารถ ลากขึ้นมาบนถนนนะดินแดงนะครับ แต่ว่าถนนทำเสร็จแล้วนะเดี๋ยวฝั่งโน้นเสร็จเราก็จะแบ่งเขาก็จะแยกกันนะระหว่างขาไปกับขากลับนะ ตอนนี้ยังรวมกันอยู่ แบตกล้องไม่รู้จะถึงน้ำตกบุญญาบาลหรือเปล่านะก็ถือว่าเที่ยวไกลไหมก็ไกลนะโอ้โหคันนี้ดูคันนี้นะครับเขาออกมาจากซอยนะ แล้วก็ ดินติดล้อมานะโอ้โหสุดยอดเลยครับเดี๋ยวผม อ๋อไม่ใช่นี่นะเราต้องรีบเข้าเลนตัวเองนะเพราะว่าเลนโน้นก็หลบมาทางนี้นะ ชมเพลินไม่ได้นะครับ